สิได้ซอยเหลือชาวบ้านชาวเมืองให้นับถือซึ่งพระศาสนา มาตุ่มมาโฮมในยุคศรีวิไล ให้เขามาศรัทธาในพระศาสนา แต่อีกเรื่องหนึ่งก็ได้ยิน ได้รับทราบได้ยินจากนิมิตได้เห็น ครูบาอาจารย์ เมตตามาบอกกล่าวว่า พุทธเจ้าชนะมารทั้ง8นั่นเด้พระหงสหัสนั่น ถวายพรพระ ใส่กันจาก 2-3 บทแล้วว่าสัมพุทเทบทหนึ่ง ถวายพรพระพระหงส์มหากาอีกบทหนึ่ง จบสำนันพระกันสวดพุทธเจ้าชนะมารทั้ง8ตัวนี้เฮาซอยกัน ทั่วบ้านทั่วเมืองเจริญพระหงส์เจริญสัมพุทเทพระหงส์จบคือเฮาเฮ็ดเมื่อกี้สัมพุทเทแล้วก็ต่อโดย พุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ จบที่พระหงส์มหากา สำนั้นเฮาก็สามารถคุ้มครองบ้านเมืองได้แล้ว เฮาจะรอการภาษีอ่านลงมา เพิ่นอาจสิลงมาหรือบ่ลงมาเฮาก็บ่อาจฮู้ได้ แต่การเรื่องนี้เพิ่นบ่ให้เว้าบ่ให้กล่าว แต่มหาจินดามนต์นั้น สิสอนให้ก็ได้ ให้เจริญจินดามนต์แล้วเข้าฌานสมาธิถอดจิตขึ้นไปบนสวรรค์ ไปถามแม่ยักษ์พันธุรัตน์ ก็ไปหาเข้าเฝ้า พญายักษ์ ท้าวเวสสุวรรณผู้เคยเป็นเกิด เป็นพระเจ้าพิมพิสารมาการก่อน เพิ่นบ่ถิ่มชาวพุทธเฮาดอก มหาจินดามนต์มีว่าอย่างนี้ ตั้งนะโมสามจบแล้ว สิทธิวิชามหามันตังจินดามณีทิวากรังภูมิยาโจรปันตสมิงทิพจักขุงทาวทิสเร จันทเทวีอสมุขีทุติยาปัทลักขณามณีจินดาปิยังปัญจทานังยาสังทาลิทาสังโกมังปัสสันติสิเนหังมาตาปุตตังวโอรสังมณีจินดาสหัสโกติเทวานังมนุสเทวานังสมณจิตตังปุริสจิตตังอาคาชาหิ ปริเทวันติปิยังมะมังสเพชนาพหุชนามหามณีจินดาเอหิพุทธังปิโยเทวมนุสานังมณีจินดาเอหิธัมมังปิโยพรหมานมุตตโมมณีจินดาเอหิสังฆังปิโย นาคาสุปันนานังปิยินทิยังนามามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทาสิเนหาพรหมาสิเนหาอิสราสิเนหาราชาเทวีมนตรีรักขังจิตตังสรณังจิตตังมามา เอาบทมหาจินดามณีนี่เป็นมนต์เป็นสมาธิเข้าฌานเบื้องต้น แล้วจึงใส่ได้ สาธุคุณพระรัตนตรัยรักษา ร่มเย็นเป็นสุขสำเร็จสมบัตินาทั่วหน้ากันเทิน